ยังไงผมต้องมาหาแม่ให้ได้ครับ ถ้าครั้งนี้แม่ไม่มาช่วยผม ผมคงแพ้ตีเทพไปแล้ว แม่จะไม่เอาอะไรไปหน่อยเหรอครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับเมื่อไหร่
นี่แกรู้ได้ไงว่าฉันจะไปต่างประเทศ
คือแม่เล่นงานตีเทพหนักขนาดนี้ ยังไงแม่ก็ต้องหาที่หลบภัยสักพักเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่เหรอครับ และอีกอย่างหนึ่ง ผมเป็นลูกแม่ไม่ใช่เหรอครับ ผมจะไปรู้ใส่แม่ได้ยังไง